ฮอดเด้อกินต้ม
เอลิคือเขาจากลม
เดี๋ยวมา
บ่นะ
หลังจากดูดน้องแล้ว
มากิน กินกินเอา
เอาเอาเข้านี่ เอาไป
มาเด้อเฮ้ยบายเลยเด้อบายเลยเด้อ
มา
หนาวนะเจ้าสิแห้งเดี๋ยวมันจะเขาย่างบ่
ยังยังยัง
ไปเลย
บ่ได้กินแล้ว
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา มื้อนี้มาดูดอะไรพี่น้องดูดน้ำ ดูดน้ำเจียวปลา ดูดสองน้องพี่น้องแต่น้องบ่ใหญ่ไปได้ นี่พี่น้อง มาดูดปลามื้อนี้ นี่พี่น้อง กำลังดูดอยู่พี่น้องเลย ใช้จักอันนี้ดูดพี่น้อง นี่ตัวนี้ใช้รถ รถไถนาพี่น้องตัวนี้ ใช้รถไถนาใส่โป้ม นี่พี่น้อง น้องบ่ใหญ่แต่เป็นน้องยาว พี่น้องใช้รถไถนาดูดได้นี่ ผู้นั่งอยู่นั่งท่าเก็บปลาพี่น้อง รอท่าเก็บปลานำกันเด้อพี่น้อง อืมนี่บกแล้วพี่น้อง บกแล้ว แต่บ่มีปลาละบาดนี้ อ๋อ เอาบ่เกิบนี่ น้ำ น้ำไหลบ่ทันละซาเอาพี่น้อง
เนี่ยกำลังเอา ป้าย ป้ายป้ายอะไรเนาะ กดน้ำไหลออก
ได้ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
พี่
ฮอดเด้อ ขี้ตม แกออกบ่รถแบงค์
ลงมาลงเพียงเอว ลงลงลงมาตอน นี่นะหน่อยเดียวเนาะ เอ๊ะหน่อยตีนะหน่อยตีนะ ปลาหน่อยเด็ก
นี่มามา หลังจากดูดน้องแล้ว
มากิน
เบิ่งว่าไม่สิก่อน
กินกินเอา
เอาเอาเข้านี่ เอาไป
มาเด้อเฮ้ยบายเลยเด้อบายเลยเด้อ
หนาวนะ
เจ้าว่าสิแห้งนี่มันเจ้าก็ยังบ่
ยังยังยัง
ไปเลย
บ่ได้กินแล้ว
ฮะ
น้ำวินเลยนะ
มามา
เจอกันนะ
มาลูกน้ำมา
กินตัวใหญ่เลย
มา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 